คุณจะไม่มีวันรู้สึกพร้อม 100% เพราะฉะนั้นลงมือทำทั้งๆที่ยังไม่พร้อมนี่แหละ นี่คือแก่นทั้งหมดของคลิปนี้ แต่ถ้าคุณมองว่ามันยังไม่มากพอที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นลงมือทำเนี่ย ผมก็จะมาแชร์อีก 3 เหตุผล เพื่อโน้มน้าวให้คุณเริ่มต้นลงมือทำสิ่งที่คุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมได้ง่ายมากขึ้นหลังดูคลิปนี้จบ เหตุผลที่ 1 โอบรับ mindset ของ now not how นี่คือ mindset ที่ผมได้มาจากหนังสือ Million Dollar Weekend ของคุณโนอาห์ เคแกน ซึ่งเขาไม่ใช่นักธุรกิจธรรมดานะ แต่เขาคือพนักงานคนที่ 30 ของ Facebook ในวันที่ยังเริ่มต้นใหม่มากๆ และเขาได้นำมาแชร์ครับว่า mindset หนึ่งที่คนสำเร็จทุกคนมีเหมือนกันนะ คือเขาแต่ละคนมักจะเป็นคนที่เริ่มไปก่อน แล้วค่อยมองหาทางแก้หรือมองหาทางต่อยอดทีหลัง คือเขาจะไม่ใช่คนที่จะต้องเห็นภาพทุกอย่างว่าโอเค perfect มีแผนชัดแล้วแล้วค่อยเดิน แต่เขาคือคนที่เห็นว่าเฮ้ยเหมือนจะมีโอกาสนะ ไม่รู้หรอกว่าหลังจากนี้พอเริ่มแล้วจะเป็นยังไงต่อ แต่ขอเริ่มไปก่อน เพราะถ้าคุณไม่ได้เริ่ม มันก็ยากมากที่คุณจะไปต่อได้อะหลาย ๆ ครั้งเวลาเราไม่เริ่มอะเรามักจะจมอยู่กับลูปของการวางแผนคิดวางแผนคิดวางแผนแล้ววนไปเรื่อย ๆ จนกว่าเราจะรู้สึกมั่นใจ แต่ในความเป็นจริงครับ มันยากมากที่เราจะรู้สึกมั่นใจ ถ้าหากเรายังไม่เริ่มเดินก้าวแรกด้วยซ้ำและนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมคุณโนอาห์ เคแกนเนี่ยเขาเลยโคตรแนะนำเลยว่าสำหรับใครที่อยากจะออกจาก comfort zone เราต้องมี mindset แบบ now not how อย่างกรณีของผมเอง ผมโอบรับ mindset นี้แรกๆ ในวันที่ผมได้เริ่มต้นทำ YouTube ครับ ในวันนั้นเนี่ยที่ผมมาอัด YouTube คลิปแรกหลังจากแบบไม่ได้ทำมาตั้งแต่สมัยเด็กนะ ผมกลับมาโดยที่ผมยังพูดไม่ค่อยคล่อง ผมยังตัดต่อไม่ค่อยเป็น และยังไม่พร้อมด้วยซ้ำแต่ผมก็แค่หยิบกล้องขึ้นมา และอัดคลิป แล้วก็พูดเลยว่าผมจะมาทำ YouTube แล้ว แค่นั้นอ่ะนั่นคือ way ที่ผมเริ่มเลย และหลังจากนั้นลู่ทางต่างๆ มันก็เริ่มค่อยๆมีมากขึ้น ผมก็เริ่มเติบโตและเริ่มเรียนรู้สิ่งต่างๆ มากขึ้น เพียงแค่เพราะว่าผมนั้นได้เริ่มอัดคลิปแรกลงไป แล้วบอกคนว่าผมจะกลับมาลงอีกในอาทิตย์หน้า เห็นไหมคือจริงๆแล้วผมก็ไม่รู้หรอกว่าผมจะทำยังไงให้มันดีขึ้น แต่แค่สถานการณ์มันเริ่มพาไปเรื่อยๆ เพราะเราได้เริ่มแล้วเราเลยไม่สามารถหยุดได้ เพราะฉะนั้นในกรณีของคุณครับ ผมเชียร์ว่าถ้าหากตอนนี้คุณอยากลงมือทำอะไรบางอย่างอยู่นะ ซึ่งผมคิดว่าแน่นอนคุณกดมาดูคลิปนี้คุณก็ต้องมีเป้าหมายบางอย่างแหละ ให้เริ่มทำในสิ่งเล็กๆ น้อยๆ แบบไม่ต้องคิดมากครับ ขอแค่ให้ได้เริ่ม ถ้าคุณอยากทำช่อง YouTube อยากทำ Content อยากเริ่มต้นทำธุรกิจเชียร์เลยครับ อะไรคือสิ่งแรกที่เป็นการก้าวที่เล็กที่สุดอะแต่คุณสามารถทำได้เลย และขอให้ทำสิ่งนั้นครับ และถ้าให้ดีนะ ให้ประกาศให้กับคนอื่นได้ทราบด้วย อาจจะเป็นเพื่อนก็ได้ หรือว่าทำเป็น Content ประกาศก็ได้ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณประกาศออกมา เมื่อนั้นคุณกำลังแบกรับความคาดหวังจากคนอื่นแล้วว่าเขาจะคาดหวังเห็นคุณอีก หลังจากนี้ที่คุณจะได้ต่อยอดสิ่งนั้น แต่ถ้าคุณไม่ทำคุณก็จะหน้าแตกพอสมควร แต่ผมว่ามันคือแรง drive ที่ดีครับ บีบตัวเองไปอยู่ในจุดที่พอเริ่มแล้วต้องเดินหน้าต่อไปเท่านั้น ไม่สามารถถอยกลับได้ละ เพราะเรามีคนอื่นเป็นพยานแล้วว่าเราพูดว่าเราจะไปต่อนั่นเอง ซึ่งสำหรับใครที่มีความตั้งใจที่อยากจะสร้างตัวตนอยากเริ่มต้นทำ Content แต่ติดเรื่องของยังไม่กล้ายังไม่มั่นใจเนี่ย ก็สามารถดูรายละเอียดของคอร์สผมผ่านลิงก์ใต้ description ได้เลยนะครับ 2. คุณไม่สามารถเชื่อมต่อจุดต่างๆ โดยมองไปข้างหน้าได้ คุณทำได้เพียงเชื่อมโยงมันเมื่อมองย้อนกลับไปเท่านั้น ดังนั้นคุณต้องเชื่อมั่นว่าจุดต่างๆ จะเชื่อมต่อกันเองในอนาคต สตีฟ จ็อบส์ นี่คือประโยคที่สตีฟ จ็อบส์ได้พูดในงานจบวันมหาลัย ที่เขาต้องการจะสื่อว่าหลาย ๆ ครั้งครับ เราไม่มีทางรู้หรอกว่าสิ่งที่เราตั้งใจจะทำเนี่ย สิ่งนั้นมันคือสิ่งที่ใช่จริงๆไหม สิ่งที่ทุกคนมีอย่างสิ่งที่กลัวอยู่ตอนนี้และยังไม่มั่นใจยังไม่พร้อม 100% อ่ะ มันจะ work หรือเปล่า มันจะสำเร็จไหม คำตอบคือไม่มีใครรู้ครับ เรามีแต่จะต้องเริ่มต้นลงมือทำและรอดูว่าผลลัพธ์มันจะกลายเป็นแบบไหน แต่ที่แน่ๆนะ ถ้าหากเราให้โอกาสตัวเองเป็นระยะเวลาที่นานมากพอ ได้ลองผิดลองถูก ได้วิ่งตามหัวใจของตัวเอง ได้ลองทำตามสิ่งที่เรารู้สึกสงสัย อะไรที่เราสนใจมากๆ เรากระโดดเข้าไปทำสิ่งนั้น เมื่อเวลาผ่านไปครับ พอเรามองย้อนกลับมาเนี่ย และเซอาจจะในวัย 35 ก็ได้ หลายๆอย่างที่เราได้ลองลงมือทำ มันจะเริ่มคลิกมากขึ้น มันจะเริ่มเชื่อมโยงกันมากขึ้น เพราะเราปล่อยให้ความสนใจของเราเป็นตัวนำพาเราไปใช่ไหม หลายๆอย่างที่เราสนใจมันจะเริ่มเชื่อมโยงกันหมด และเมื่อไหร่ที่มันเริ่มเชื่อมโยงกันเป็นภาพเดียวกัน เมื่อนั้นมันคือเส้นทางอาชีพบางอย่างที่มีแค่คุณเท่านั้นอะที่เหมาะมากๆที่จะทำสิ่งนั้น ซึ่งกรณีของตัว Steve Jobs เองเนี่ย ถ้าหากใครเคยมีโอกาสได้อ่านหนังสือ Mastery นะ ก็จะเคยเห็น part หนึ่งที่เขาเขียนไว้ว่าความสนใจของ Steve Jobs ในสมัยเด็กแบบวัย 5-6 ขวบแล้วเนี่ย มันคือการที่เขาสนใจในเรื่องของดีไซน์ของอุปกรณ์ต่างๆ ที่เขารู้สึกสนใจมากๆ ในสมัยเด็กที่เขาเดินผ่านร้านต่างๆ และพอโตมาเขาก็มีความสนใจในเรื่องของคลาสของการเขียน typography ใช่ไหมการเขียนตัวอักษรออกมาให้สวยงามมากๆ และด้วยความสนใจต่างๆ ที่เขามีสะสมรวมกันอ่ะ มันเลยนำพาไปสู่การสร้าง Apple ที่โฟกัสหลักของเขา คือการออกแบบดีไซน์ต่างๆ ให้ออกมาสวยงามและทันสมัยมากๆ และดูมินิมอลมากๆ ความสนใจต่างๆของ Steve Jobs ตั้งแต่วัยเด็กจนถึงวัยโตเนี่ย มันถูกหล่อหลอมทำให้เขาสามารถสร้างบริษัท Apple สร้างเครื่องของ MacBook หรือ iPhone ให้ออกมาดีไซน์ที่แบบเรียบหรู ดูแพง และดูมินิมอลมากๆ สิ่งเหล่านี้จะไม่มีโอกาสเป็นไปได้เลย ถ้าเขาไม่โอกาสให้ตัวเขาในวัยเด็กหรือในอดีตเนี่ย ได้ลองผิดลองถูก ได้ลองทำอะไรที่เขาไม่กล้าหรืออะไรที่เขากลัว เพราะฉะนั้นสำหรับคุณเองครับ ผมเชียร์มากๆว่า ถ้าหากตอนนี้คุณมีความรู้สึกสนใจอยากลองทำอะไร รู้สึกอยากศึกษาเรื่องไหนเพิ่ม ปล่อยให้ความสนใจของคุณนำพาคุณไปเลยครับ แล้วเดี๋ยววันหนึ่งที่คุณสะสมประสบการณ์มากพอ วันหนึ่งที่คุณโตมากพอ ทุกอย่างมันจะ make sense แล้วคุณจะมีโอกาสได้สร้างบางสิ่งบางอย่าง ที่มีแค่คุณเท่านั้นอะที่สามารถทำได้ แล้วผมมองว่าณ moment นั้นจะเป็นอะไรที่มันว้าวมากๆอะเพราะคุณกำลังมีโอกาสได้สร้างโปรเจกต์หรือธุรกิจหนึ่งหรือสินค้าหนึ่งขึ้นมา ที่เป็นองค์ประกอบของความสนใจที่ผ่านมาของคุณในอดีต และสิ่งเหล่านั้นยังสามารถเป็นประโยชน์ให้กับสังคม และเอาไปให้คนใช้ ให้คนซื้อและให้เขาสามารถใช้งานต่างๆได้อะก็เป็นสินค้าหนึ่งที่ดีๆในตลาดได้ ที่มันถูกหล่อหลอมจากประสบการณ์และความสนใจของคุณนั่นเอง เหตุผลข้อที่ 3 คุณไม่มีทางรู้สึกมั่นใจมากขึ้นจากการพูดกับตัวเองหน้ากระจก แต่คุณจะมั่นใจมากขึ้นจากหลักฐานที่พิสูจน์แล้วว่าคุณคือคนแบบที่คุณพูดว่าคุณเป็นจริงๆ ลงมือทำงานให้หนักกว่าเสียงในหัวของคุณ นี่เป็นประโยคที่ดังมากๆของอเล็กซ์ ฮอร์โมซีซึ่งเขาเป็นนักธุรกิจคนหนึ่งที่ล่าสุดที่ผ่านมาเขาเพิ่งทำยอดขายหนังสือนะ รู้สึกว่า 3 ล้านเล่มภายใน 2 ชั่วโมง ซึ่งมันเป็นแบบอะไรที่แบบบ้ามากๆเนาะเขาเป็นนักธุรกิจที่เก่งมากหลายคนทั่วโลกเนี่ยยอมรับเขาสุดๆ และเหตุผลที่ผมดึงข้อนี้มาเป็นเหตุผลเพื่อสนับสนุนให้คุณเริ่มต้นลงมือทำในสิ่งที่คุณรู้สึกว่ายังไม่พร้อมหรือยังกลัวอยู่เนี่ย เพราะประโยคของอเล็กซ์เขากำลังสื่อสารว่าจริงๆแล้วเรื่องของความพร้อมอ่ะมันไม่ใช่สมการที่คุณมีอยู่แล้ว แล้วคุณค่อยไปลงมือทำนะ แต่มันคือผลลัพธ์จากการลงมือทำต่างหาก เพราะฉะนั้นถ้าหากตอนนี้คุณมีความตั้งใจบางอย่างที่อยากจะลงมือทำอะไรอ่ะแต่คุณรู้สึกไม่พร้อมนะ อะไรคือสิ่งเล็กๆ สิ่งเดียวที่คุณสามารถเริ่มต้นลงมือทำได้ ทั้งๆที่คุณไม่จำเป็นต้องมั่นใจในตัวเองมากอ่ะแล้วถ้าหากคุณสามารถลงมือทำสิ่งนั้นได้ คุณก็แค่ลงมือทำสิ่งนั้นซ้ำเรื่อยๆ หรือมองหาทีละ step ที่จะไต่ตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ และพอเวลาผ่านไปครับ เมื่อไหร่ที่คุณมองย้อนกลับมา คุณจะเห็นว่าคุณได้สร้างผลลัพธ์บางอย่างขึ้นมาแล้วจริงๆ จากความสามารถของคุณ และไอ้ผลลัพธ์ตรงนั้นแหละครับ มันจะกลายเป็นหลักฐานที่จะส่งเสริมความมั่นใจของคุณทำให้คุณรู้สึกพร้อม อย่างที่เห็นเนาะ ความพร้อมมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้มีตั้งแต่วันแรก ถ้าหากเราย้อนกลับไปในอดีต วันแรกที่เรากล้าขี่จักรยาน เราก็ไม่ได้รู้สึกพร้อม จนกว่าที่เราจะกล้าขี่จักรยาน4ล้อก่อน วันแรกที่เรา present หน้างานหรือว่าประชุมกับทีมโดยการเป็นคนนำเสนอเนี่ย เราก็ไม่ได้มั่นใจตั้งแต่วันนั้น แต่เป็นเพราะว่าครั้งแรกที่เราได้เริ่มต้นลงมือทำแบบกล้าๆกลัวๆวันอื่นๆที่ตามมาเราถึงจะมีความกล้ามากขึ้นตามมาเรื่อยๆ อย่างกรณีของตัวผมเอง ถ้าหากทุกคนได้ย้อนกลับไปดูคลิปแรกๆที่ผมทำเนี่ย ในวันนั้นคือผมไม่มีความมั่นใจอะไรเลยนะ ผมพูดแบบกล้าๆกลัวๆ เสียงก็เบามากๆ แต่ด้วยปริมาณคลิปที่ผมทำมากขึ้นเรื่อยๆ ที่ไม่ใช่แค่ในช่อง pakornwin แต่อยู่ในช่อง The Library ที่เป็นพอดแคสต์ที่ผมเคยทำไหนจะเป็นเรื่องของการสัมภาษณ์ผู้คนที่ผมเคยทำในช่อง The Secret Diary สิ่งเหล่านั้นเป็นเหมือนกับหลักฐานบางอย่างที่มาพิสูจน์กับตัวผมว่าเฮ้ยจริงๆแล้วผมก็ทำหลายอย่างมาเยอะมากๆแล้วนะนั่นเลยส่งเสริมทำให้ความมั่นใจในการพูดหน้ากล้องของผมเพิ่มมากขึ้น และยังนำพาไปสู่การที่ผมเริ่มต้นทำพอดแคสต์รายการใหม่ที่มีชื่อว่า On Hopes ซึ่งเป็นรายการที่ผมจะไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการระดับประเทศ เพื่อส่งต่อความรู้ให้กับนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่อยากสามารถทำเงิน 1 ล้านแรกได้ เพราะฉะนั้นในกรณีของคุณที่อยากจะเริ่มต้นลงมือทำสิ่งที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อม ให้เริ่มต้นโฟกัสไปที่การสร้างหลักฐานเลยครับไม่ว่าหลักฐานนั้นมันจะเล็กน้อยขนาดไหนนะ ขอแค่ให้เริ่ม แล้วคุณค่อยๆสะสมปริมาณของหลักฐานให้มีมากขึ้นและมากขึ้นเรื่อยๆ แล้ววันหนึ่งครับคุณจะสามารถลงมือทำสิ่งนั้นได้ โดยที่ไม่รู้สึกกลัว หรือโดยที่ไม่รู้สึกว่าคุณไม่พร้อมด้วยซ้ำอ่ะเพราะคุณมีหลักฐานในปริมาณที่มากพอที่พิสูจน์แล้วว่าคุณคือคนคนนั้นที่ทำได้ครับและนั่นนะครับก็คือ 3 เหตุผลที่จะช่วยให้คุณเริ่มต้นลงมือทำในสิ่งที่คุณรู้สึกยังไม่พร้อมได้ง่ายมากขึ้น ผมหวังว่า 3 เหตุผลนี้จะเป็นตัวช่วยให้คุณสามารถลงมือทำในสิ่งที่คุณก่อนหน้านี้รู้สึกกลัวมากๆได้นะ และถ้าคุณรู้สึกว่า Content แนวนี้เป็นประโยชน์เนี่ยผมก็อยากขอให้กดติดตามเอาไว้ และหลังจากนี้ผมจะนำความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนาตัวเอง และการทำ Content เพื่อต่อยอดเป็นธุรกิจนำมาแชร์ให้กับคุณมากขึ้นเรื่อยๆ และในท้ายที่สุดนี้ถ้าคุณเป็นคนหนึ่งที่อยากทำ Content อยากสร้างตัวตน แต่ยังมีความรู้สึกกล้าๆกลัวๆอยู่ไม่รู้จะเริ่มจากจุดไหน และยังมีความไม่มั่นใจในการพูดหน้ากล้อง ผมก็ได้มีทำคอร์สหนึ่งเอาไว้นะครับที่ชื่อว่า The value creator Journey ที่จะพาจับมือคุณลงมือทำตั้งแต่0จนถึง 1 เลย ก็คือจากไม่เป็นเนี่ยให้กลายเป็นคนที่สามารถเริ่มต้นลงมือทำสร้าง Content ชิ้นแรกที่เป็นคลิปยาวแบบนี้ได้ ก็ถ้าคุณสนใจนะ สามารถดูรายละเอียดได้ผ่านลิงก์ใต้ description เลยครับ และผมจะมีของแถมต่างๆ ที่เป็นระบบที่จะช่วยให้คุณสามารถทำ Content ได้ง่ายมากขึ้นด้วย ก็สำหรับวันนี้ผมมีเรื่องมาแชร์เท่านี้ และถ้าคุณมองว่าคุณอยากเป็นคนหนึ่งที่ทำให้ปีนี้เป็นปีที่ยอดเยี่ยมของคุณ เป็นปีที่แบบไม่เหมือนเดิมอีกเลยอะเมื่อเทียบกับหลาย ๆ ปีที่ผ่านมา ผมแนะนำให้ดูต่อที่คลิปนี้เลยครับ คลิปนี้จะช่วยเปลี่ยนตัวตนของคุณในระดับรากลึก เพื่อให้คุณกลายเป็นคนใหม่ที่จะสามารถพิชิตเป้าหมายที่คุณตั้งใจไว้ได้ครับ และเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ